สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวัยรุ่นต้องรู้เอดส์ไม่ไกลตัวป้องกันได้ด้วยตัวคุณค่ะ โรคเอดส์คืออะไร โรคเอดส์มีเชื้อ HIV คือไวรัสที่ทำลายภูมิคุ้มกัน เมื่อเวลาผ่านไป หากไม่ได้รับการรักษา ร่างกายจะมีการสร้าง CD4 น้อยลงเรื่อยๆ ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และเสี่ยงต่อการติดต่อเชื้อโรคต่างๆ ที่ปกติร่างกายสามารถต้านทานได้ เมื่อถึงจุดหนึ่ง ระบบภูมิคุ้มกันจะอ่อนแอ จนเกิดโรคแทรกซ้อนหลายอย่าง เรียกว่าภาวะเอดส์ ปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติหากได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง HIV ติดต่อได้ทางใดบ้าง ทางเพศสัมพันธ์ถ้าไม่ใช้ถุงยาง ทางเลือด เช่นใช้เข็มร่วมกัน จากแม่สู่ลูกขณะตั้งครรภ์และให้นม เอดส์ไม่สามารถติดผ่านการจับมือ กอด กินข้าวร่วมกันได้ วิธีป้องกัน HIV สำหรับวัยรุ่น ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้ง ไม่ใช้เข็มร่วมผู้อื่น ตรวจเชื้อ HIV ประจำทุก 6 เดือน มีความสัมพันธ์อย่างปลอดภัยและมีสติค่ะ เมื่อตรวจพบว่าติดเชื้อ HIV แล้วควรทำอย่างไร เมื่อตรวจพบว่าติดเชื้อ HIV แล้วสิ่งสำคัญที่สุด คือไม่ต้องตกใจ เพราะปัจจุบันสามารถใช้ยาเพื่อควบคุมเชื้อไม่ให้พัฒนาเป็นเอดส์ได้ และใช้ชีวิตได้ตามปกติพร้อมดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม สิ่งที่ควรทำหลังติดเชื้อ HIV 1. พบแพทย์และเริ่มรับการรักษาโดยเร็วที่สุด ยาต้านเชื้อไวรัส ART เป็นยาที่ช่วยควบคุมระดับไวรัสให้ต่ำจนไม่ตรวจพบ การกินยาสม่ำเสมอจะช่วยให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงและลดโอกาสแพร่เชื้อให้ผู้อื่น 2. ดูแลสุขภาพทั่วไป รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงสิ่งเสพติดและแอลกอฮอล์ 3. ตรวจสุขภาพเป็นประจำ ตรวจเลือด ตรวจระดับ CD4 และปริมาณไวรัส ตรวจหาโรคติดเชื้ออื่น ๆ ที่อาจเกิดร่วมได้ 4. ป้องกันการแพร่เชื้อ ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ ไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่น หากมีคู่นอนควรเปิดใจพูดคุย และแนะนำให้เขาไปตรวจเลือดด้วย 5. ดูแลสุขภาพจิต การได้รับข่าวว่าเป็นเชื้อ HIV อาจทำให้รู้สึกเครียด วิตกกังวล หรือซึมเศร้า หากรู้สึกไม่ไหว ควรพูดคุยกับผู้ให้คำปรึกษา นักจิตวิทยา หรือกลุ่มสนับสนุน หยุดรังเกียจผู้ติดเชื้อ ผู้ติดเชื้อสามารถใช้ชีวิตได้ปกติ มียาต้านไวรัสช่วยลดโอกาสการแพร่เชื้อ ให้กำลังใจแทนการตีตราผู้ที่ติดเชื้อ HIV ช่องทางการปรึกษาและตรวจเชื้อ HIV โทร 1663 สายด่วนปรึกษาเอดส์ โรงพยาบาลของรัฐให้บริการการตรวจเลือดฟรี คลินิกนิรนาม ศูนย์สุขภาพชุมชน